กราบสวัสดีทักทายพี่น้องทุกหม่องทุกที่ เอฟ ซี ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม บ่ว่าจะเป็นพี่น้องในประเทศไทยหรืออยู่ในต่างประเทศนะครับ มื้อนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านบ้าน อีกคือเก่าคือเดิมครับผม เปิดภาพมามื้อนี้ ท้องฟ้ามืดครึ้มพี่น้องเอ้ยฝนลงเม็ดปล่อยๆครับผม มื้อนี้ก็มาทำหน้าที่คือเก่าครับพี่น้องผม มาส่งลูกสาวไปโรงเรียนครับพี่น้องหลังจากที่ส่งลูกสาวไปโรงเรียนแล้ว เดินทางกลับบ้านครับพี่น้อง ช่วงระยะเดินทางกลับบ้านเอาบรรยากาศพี่น้องเบิ่งจักหน่อยครับผม ตื่นเช้ามามื้อนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ฝนลงเม็ดปล่อยๆครับผม มื้อนี้ก็มากับซาเล้งคู่ใจคือเก่าครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ท้องฟ้าอากาศมืดมัวครับผมข่าวเพิ่นว่าพายุเข้า โอ้ยก็บ่เห็นฝนตกแฮงครับพี่น้องผมเบิ่งข้างทาง แถวนี้เป็นโรงงานไปเบิดนะครับพี่น้องเป็นโรงงานปูนนะครับผมอยู่นี่ ความเจริญเข้ามาผู้เพิ่นมีทุนนะครับผมเพิ่นก็มา ตั้งโรงงานทำธุรกิจนะครับผม ไร่นาก็เริ่มสูญหายไปพี่น้องเอ้ยแต่กี้แถวนี้มีแต่ไร่แต่นาครับผม มาช่วงนี้ก็เริ่มสูญหายไปแล้วครับพี่น้อง หลายหม่องหลายบ่อนก็เป็นโรงงานไปเบิดนะครับพี่น้อง นี่ครับข้างๆนี่เหลือทุ่งนาก็บ่หลายครับพี่น้องผม เบิ่งบรรยากาศวันนี้ครับพี่น้องพาโธ่ฝนก็ลงเม็ดปล่อยๆครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศทุ่งนาครับพี่น้องผมปาโธ่ เขากำลังงามครับผม ต้นไม้ถืกฟ้าถืกฝนพี่น้องเอ้ยเขียวงามครับผม มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องชมบรรยากาศ ถนนหนทางชมวิว ช่วงระยะเดินทางครับผม เบิ่งบรรยากาศช่วงเช้าๆฝนลงเม็ดปล่อยๆครับพี่น้องป๊าดโธ่อากาศดีมากเลยครับผม เย็นสบายครับพี่น้อง แต่ก็ตกบ่แห้งพี่น้องเอ้ยฝนก็ได้ว่าพายุเข้า ว่าฝนสิตกหนักก็บ่ตกน้ำในนาก็ยังยังบ่ทันเต็มนาอยู่ครับพี่น้อง น้ำก็เริ่มจะแห้งไปแล้วในนาก็ได้ มื้อนี้พ่ออุบลก็บ่ทันได้ออกไปเบิ่งนาอยู่ครับผม เออภาพมันจะโยกเยกจักหน่อยครับพี่น้องผม นี่เบิ่งท่านนี่เพิ่นตัดใบข้าวครับพี่น้อง หลังจากที่หว่านข้าวยาวแล้วเพิ่นก็จะตัดออกนะครับผมตัดใบให้แตกยอดใหม่ครับผมให้ถอดยอดใหม่ เพิ่นก็จะเฮ็ดจั่งซี้ทุกปีครับพี่น้องหลายๆคนเพิ่นจะเฮ็ดแบบนี้ครับผม เพราะว่าหญ้าหลายครับพี่น้องเพิ่นจะตัดออกก่อนให้เขาถอดยอดนะครับผม เพิ่นว่ามันจะได้ผลดีกว่าที่เราปล่อยไว้เลยครับผมอันนี้ก็บ่ทัน ทราบปานใดนะครับพอวนก็เพิ่งจะเฮ็ดนาปีแรกนะครับผม แต่เบิ่งแล้วเพิ่นก็เฮ็ดทุกปีก็ได้ผลนี่ครับพี่น้อง จริงๆแล้วเพิ่นจะตัดช่วงมีน้ำครับผม อ่ะมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศถนนหนทางไปนำครับผมช่วงระยะเดินทาง นี่ก็ตรงนี้ก็เป็นโรงงานนี่เลยครับพี่น้องนี่เป็นออฟฟิศ โรงงานอิหยังส่งหินส่งอิหยังของเพิ่นนะครับผม ตอนมานี่ก็จะเป็น ที่ทำบ้านเรือนไทยครับผมนี่ หลายจุดหลายหม่องนี่ครับพี่น้อง อยู่ใกล้ๆบ้านพ่ออุบลเพิ่นเฮ็ดเรือนไทย นะครับผมเนี่ย เป็นสถานที่เฮ็ดธุรกิจเบิดแล้วครับพี่น้อง บางเนี่ยตรงนี้ก็มีไร่นาหน่อยๆนึงครับผมแต่กี้เป็นนาเบิดเลยครับผมแถวนี้ ตรงนี้ก็เป็นทุ่งนาครับพี่น้องย่างหน่อยๆนะครับผมเนี่ย ย่างบ่หลาย นี่ครับ พื้นที่หน้าเพิ่นก็มาตั้งเป็นปั๊มแล้วครับผมอยู่นี่ก็ได้ ความเจริญเข้ามาหานะครับไร่นาก็เริ่มจะสูญไปนะครับพี่น้องผม อ่ะไปไปครับพี่น้องจะเข้าสู่เขตหมู่บ้านนะครับผมโอ้รถย้อนสอนก็หลายครับผมเนี่ย เศร้ามาก เข้าสู่เขตหมู่บ้านแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านนี่เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งครับพี่น้องผม ซึ่งเพิ่นอยู่ติดกับถนนใหญ่นะครับผมส่วนบ้านพ่ออุบลก็จะแยกเข้าไปอีกนะครับผมแยกเข้าไปอีกก็ ประมาณบุญละครับพี่น้อง หกร้อยเจ็ดร้อยเมตรพุ่นประมาณนั่นแหละครับผมห้าหกร้อยเมตรประมาณนี้แหละ ก็จะถึงบ้านพ่ออุบลครับผมนี่ไปอีกข้างหน้านี่บ่ไกลครับพี่น้องก็จะถึงทางแยก โอ้ยบรรยากาศบนนี้พี่น้องเอ้ยท้องฟ้ามืดมัว เบิ่งฟังตะบุญเพิ่นเอางัวเอาควายมาลามมาผูกครับผมมาผูกมาลาม เพราะว่าหน้านี้บ่มีหม่องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับผมก็จะมาผูกมาลามไว้นี่ล่ะเต็มเบิดครับพี่น้องผม นี่ล่ะชีวิตคนอีสานบ้านเฮาครับผม อ่ะจะถึงทางแยกเข้าบ้านแล้วครับพี่น้องบ้าน ทางแยกเข้าหมู่บ้านครับผม นี่ครับผม โอ้ยถนนเฉอะแฉะครับพี่น้องมื้อนี้ถนนเฉอะแฉะครับผม ไปครับพี่น้อง เข้าสู่ซอยเข้าบ้านพ่ออุบลแล้วครับผมเข้าสู่หมู่บ้านพ่ออุบลแล้วบัดนี้ อันนี้พ่อท่านแม่นเนี่ยครับพี่น้องก็เป็นหมู่บ้านที่ติดถนนใหญ่ครับผมอีกหมู่บ้านหนึ่ง นี่ครับอยู่ซ้ายมือก็จะเป็นสวนอินทผลัมเนี่ยครับพี่น้อง อยู่บ้านพ่ออุบลก็มีเนี่ยครับผมสวนอินทผลัมเพิ่นว่าเป็นหน่วยหลายเนี่ยครับพี่น้องแต่พ่ออุบลท่านได้เข้าไปเบิ่งจักเทื่ออยู่ ญาติพ่ออุบลเพิ่นดูแลอยู่นี่เพิ่นว่ามีหน่วยหลายครับผมแต่บ่ทันได้เข้าไปเบิ่งจักเทื่ออยู่ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง ที่เก่าซอยเดิมเพิ่มเติมคือฝนตกครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยถนนเฉอะแฉะครับพี่น้องผม ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝนครับพี่น้อง เบิ่ง ตื่นเช้ามาทุกคนก็ออกเดินทางครับผมไปทำภารกิจทำหน้าที่ของตัวเองครับผม เหตุการณ์เหตุงานนะครับพี่น้อง ค่ำมาก็เข้าบ้านเข้าเฮือน วิถีชีวิตของแต่ละคนนะครับผมตื่นเช้ามาออกทำหน้าที่ทำงานนะครับผม ตรงนี้เพิ่นบ่ได้ดำนานี่ครับพี่น้อง เพิ่นเว้นไว้ถ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพิ่นครับผม มาตรงนี้เพิ่นก็จะเอาฟางเอาเฟืองไว้ ช่วงหลังเก็บเกี่ยวครับผมไว้งัวไว้ควายกินช่วงเวลาหน้าดำนาครับผม เอาเข้าสู่เขตหมู่บ้านนะครับพี่น้องบ้านนี้ เข้าสู่เขตหมู่บ้านพ่ออุบลแล้วครับผม ไปไปครับพี่น้อง เดินทาง จะเข้าบ้านแล้วบัดนี้จะถึงบ้านนะครับผม ไปอีกหน่อยก็จะเลี้ยวเข้าซอยบ้านพ่ออุบลแล้วครับผม เงียบครับพี่น้องช่วงเช้าๆทุกคนก็ไปไร่ไปนาไปทำการทำงานครับผม ในหมู่บ้านก็จะบ่ค่อยมีคนปานใดครับพี่น้องถึงแล้วซอยเข้าบ้านบัดนี้ เลี้ยวเข้าไปเป็นซอยหน้าบ้านพ่ออุบลครับผม นี่ครับซอยเก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมคือความเฉอะแฉะครับพี่น้อง ไปไปครับพี่น้องถึงบ้านแล้วบ้านนี้ จะถึงแล้วครับผม ถึงแล้วครับพี่น้องบ้านพ่ออุบล บ้านหลังน้อยๆคือเก่าแล้วครับผม อ่ะขอจบคลิปไปซ้ำนี่ครับพี่น้องถึงบ้านแล้วขอบคุณในหลายเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้ เดี๋ยวพอกันไหมครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีครับ